สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ Channel ครูคำนวณม่วนใจ๋ครับจะนำสาระดีๆนะครับมาแชร์และก็แบ่งปันกันนะครับ เกี่ยวกับการขอชุดตรวจ ATK ฟรีจากแอปเป๋าตังง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับนี่ครับ แอปเป๋าตังนั่นเองนะครับซึ่งจะพบว่าตอนนี้สถานการณ์ในเรื่องของโควิดนะครับก็ดูแล้วยอดติดเชื้อก็จะน้อยลงเพราะอะไรครับเพราะมีการฉีดวัคซีนกันมากขึ้นและอีกอย่างครับ ประเทศไทยเราก็กำลังจะเปิดประเทศใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นที่คนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับหรือคนที่ยังไม่ได้ฉีดก็แล้วแต่อาจจะต้องมีการตรวจดูว่าเรามีเชื้อโควิดหรือไม่เพื่อสร้างความสบายใจนะครับกับตัวเราครอบครัวและหน่วยงานร้านค้าหรือสถานที่ต่างๆที่เราจะไปร่วมนั่นเองถ้าได้ผลชุดตรวจ ATK ซึ่งมี ผลการตรวจนะครับที่สร้างความแม่นยำน่าเชื่อถือได้ก็ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับและเราไม่ต้องเสียตังค์นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูจากแอปเป๋าตังนะครับ ขั้นแรกนี่ครับเราก็กดไปที่แอปเป๋าตังนี่เลย ครับพอเรากดเข้าไปนะครับ คิดว่าท่านผู้ชมก็จะมีแอปกันอยู่นะครับอันนี้ก็แต่ละคนก็จะมีรหัสผ่านอยู่ใช่ไหมครับกดรหัสผ่านของเราเข้าไปเลยครับ นี่ครับเราเข้ามาที่หน้าแอปเป๋าตังใช่ไหมครับตรงนี้ครับ ด้านล่างครับเราเลื่อนเห็นไหมครับค่อยๆเลื่อนมาครับนี่ครับเราจะเห็นครับ มีเมนูนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ ว่าฟรีชุดตรวจโควิดคลิกที่นี่ครับท่านผู้ชมคลิกได้เลยครับ คลิกไปเรียบร้อยนะครับก็จะมีหลักเกณฑ์มีข้อตกลงเรียบร้อยครับเรากด ยอมรับครับ แล้วก็กดตกลง นี่ครับก็จะมีการแจ้งเงื่อนไขครับคืออะไรครับหนึ่งให้ทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจนะครับสองเราไปรับชุดตรวจที่หน่วยบริการรับได้ครั้งละสองชุด สามขอรับชุดตรวจได้ใหม่ในอีกสิบวันถัดไปนั่นก็หมายความว่า ถ้าเราประเมินแล้วผ่านได้รับชุดตรวจในหน่วยบริการที่ใกล้บ้านเดี๋ยวเขาจะมีหน่วยบริการขึ้นให้เรานะครับ พอเราได้รับปุ๊บนะครับเราก็อีกสิบวันนะครับเราถึงจะมาทำแบบประเมินใหม่เพื่อขอรับชุดนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เราคลิกที่ทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจโควิดคลิกเข้าไปเลยครับ อ่าเขาก็จะมีข้อมูลถามเลือกจังหวัดนะครับที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันนะครับเราก็คลิกครับของ ครูคำนวณอยู่ลำพูนนะครับก็คลิกนะครับหาจังหวัดครับจะได้ไวขึ้นก็คลิกที่จังหวัดของเราครับ ลำพูนเราก็ทำแบบประเมินครับมีประมาณสามข้อคุณมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ในการวัดไข้ตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไอจามมีน้ำมูกเจ็บคอ นะครับ ไหมอ่าเราไม่มีครับก็กดไม่มีนะครับ คุณมีประวัติอาศัยหรือเดินทางมาที่ระบาดสถานที่ที่มีผู้ติดเชื้อในช่วง สิบสี่ วันไหม มีไหมครับ อ่าสมมุติไม่มีนะครับ สมาชิกในครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรือการเดินทางร่วมยานพาหนะกับผู้ที่ติดเชื้อหรือเข้าข่ายผู้ป่วยยืนยันหรือการประกอบอาชีพขนส่งอันนี้เราอาจจะมีความเสี่ยงกันใช่ไหมครับเพราะว่าสั่งออนไลน์อะไรต่างๆอันนี้เราอาจจะมีครับ คลิกนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กดยืนยัน รอสักครู่นะครับคุณมีสิทธิ์ได้รับชุดตรวจโควิด สิบเก้า เนื่องจากคุณมีความเสี่ยงในการติดเชื้ออ่านี่เราจะได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ สามารถรับชุดตรวจได้ภายในวันที่ทำแบบประเมินเท่านั้นนี่ครับที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับเราทำวันนี้ผ่านการประเมินได้รับสิทธิ์เรียบร้อยเราต้องรับภายในวันนี้เท่านั้นโดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่ง ไปยังหน่วยบริการที่เข้าร่วมการแจกชุดตรวจก็คือโรงพยาบาลสถานพยาบาลนะครับไปที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่ใกล้นะครับ สอง หน่วยบริการจะแสดง คิว อาร์ Code ให้คุณสแกนนะแสดงว่า เดี๋ยวเราเอาไปสแกนนะครับมันจะมีไอคอนขึ้นในเป๋าตังนะครับ สาม จากนั้นกดสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับชุดตรวจ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราก็จะ ไปรับชุดตรวจที่สถานบริการที่ใกล้บ้านนะครับ นี่ครับเราก็กลับมาหน้าหลักนะครับ เราก็จะต้อง นะครับ ไปหน่วยบริการที่ใกล้บ้านนี่ครับตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในแอปตัวนี้ก็จะมีวิธีการตรวจวิธีการอ่านผลอันนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเรามาดูทีหลังได้นะครับถ้าเราไป รับชุดตรวจที่หน่วยบริการใกล้บ้านเราก็จะกดสแกนตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะไปสแกน ที่โรงพยาบาลนะครับเป็นข้อมูลของเราแล้วเราก็จะได้รับชุดตรวจเดี๋ยว ครูคำนวณจะพา ทุกคนไปดูขั้นตอนในการรับชุดตรวจนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับก่อนที่เราจะไปรับชุดตรวจนะครับที่หน่วยบริการเพื่อที่จะสแกน คิว อาร์ Code เราอาจจะกด นะครับดูว่าหน่วยบริการนั้นอยู่ใกล้เราเนี่ยที่สุดคือ สถานบริการอะไรเราก็กดด้านล่างนี้นะครับหน่วยบริการใกล้ฉันครับกดได้เลยครับ นะครับเขาจะเรียงลำดับนะครับจากหน่วยบริการที่ใกล้ที่สุดไปจนถึงไกลที่สุด ถ้าท่านผู้ชมสะดวกหรือใกล้หน่วยบริการไหนภายในวันนี้นะครับ เราก็สามารถ รู้ได้เลยนะครับว่าเส้นทางที่เราจะไปนั้นคือเส้นทางไหนและใกล้ที่สุด อย่างเช่นของครูคำนวณใกล้กับโรงพยาบาลลำพูน ศูนย์จุดเจ็ด กิโลเมตร เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ทราบเส้นทางเราก็กดเข้าไปดูมีแผนที่มีเบอร์โทรให้หมดเลยนะครับ เราสามารถโทรเข้าไปสอบถาม ก่อนจะไปก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าหน่วยบริการไหนนะครับ ชุดตรวจ ATK หมดนะครับ เขาก็จะแจ้งเราไว้ว่าชุดตรวจหมดนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ ถ้าหมด นี่นะครับ อย่างตรงนี้ชุดตรวจหมดนะครับ เราก็ไม่ไปหน่วยบริการตรงนี้ เราก็ดูหน่วยบริการอื่นๆได้เลยนะครับ ส่วนของครูคำนวณจะไปที่ อันบนสุดเลยนะครับ ที่โรงพยาบาลลำพูน ครับ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เราจะได้ชุดตรวจและมีกระบวนการทำอย่างไรครับ
ครับเมื่อมาถึงโรงพยาบาลนะครับหรือสถานบริการที่เราได้ดูว่าเราได้รับที่ไหน ก็สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับว่าจุดรับ ATK ฟรีอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีหน่วยบริการ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นนะครับ ก็จะเจอเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราสแกนนะครับ คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อที่จะ กรอกข้อมูลต่างๆในการลงทะเบียนอีกรอบในการรับ ATK ฟรีนะครับนี่ครับดำเนินการสำเร็จครับ ก็คือกรอกชื่อนะครับ เลข สิบสาม หลักนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ เราก็จะได้ชุดตรวจ สอง ชุดแบบนี้นั่นเอง เราก็เอาไปทดสอบการตรวจได้เลยนะครับ ได้ สอง ชุดนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเดี๋ยวครูคำนวณจะรีวิวให้ดูนะครับ ว่าชุดตรวจเป็นอย่างไร วันนี้สวัสดีครับ